สวัสดีครับพี่น้อง Fanta photos ปลาลูกคอกเรคคอร์ด ร่วมกับกลุ่มไทบ้านสะอาดนาดี มาออนซอนบ้านเฮานำกันครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมวิวธรรมชาติอีสานบ้านเฮา ช่วงบรรยากาศเช้าๆนำกันครับ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงกว่าๆครับพี่น้อง เปิดฉากพ่อใหญ่นันคือเก่าครับ มื้อนี้มาถ่ายทันเพิ่นกำลังเอาควายออกคอกพอดีครับ ตาออนซอนควายเพิ่นเนาะครับพี่น้อง มีแต่โตงามๆ พ่อใหญ่ก็เอาควายออกไปล่ามอยู่ไฮ่นาคือเก่าครับพี่น้อง นี่แหละครับ เวลาแห่งความสุขของงัวควาย ก็คือการได้ออกหากินตามธรรมชาติครับ มาฮอดกลางไฮ่นาแล้ว พ่อใหญ่ก็เอาหลักมาตอกล่ามควายให้กินหญ้าครับ ควายคือสิมีความสุขกับธรรมชาติบ้านนาแบบนี้ครับพี่น้อง คือตอนนี้นะครับ ผมอยากบอกพี่น้องว่า อากาศอยู่ทุ่งนาตอนนี้ สดชื่นบักคักครับพี่น้อง ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็เห็นทุ่งนากว้างๆ ได้ยินเสียงนกฮ้อง ลมพัดเย็นสบาย มาทางนี้แสงอาทิตย์กำลังขึ้นครับพี่น้อง เป็นทุ่งนาอีกฝั่ง ตรงข้ามกับนาพ่อใหญ่นันครับ บรรยากาศแบบนี้โคตรอบอุ่นเลยครับ เอามาเบิ่งทางห้วยยางครับพี่น้อง อยู่เขตทางบ้านหนองหอยครับ เป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอโพนทองกับอำเภอเสลภูมิครับ ทางนี้ก็วิวงามเป็นตาออนซอนคือกัน ส่วนมากจะเป็นหนองบัวหลายเติบครับพี่น้องทางนี้ นี่แหละครับพี่น้อง หนองน้ำห้วยยาง เป็นตาเย็นสบายดีเนาะพี่น้อง ทางผู้ใหญ่เพิ่นที่มีส่วนรับผิดชอบ เพิ่นก็ขุดหนองพัฒนาห้วยยาง ให้มีน้ำไหลตลอดทั้งปีครับ พอได้มีกุ้งหอยปูปลาได้มาอาศัยอยู่ครับพี่น้อง แถมได้เป็นวิวสวยๆ ให้เฮาได้เบิ่งอีกนำครับ ฝั่งนี้บัวหลายแฮงครับพี่น้อง ป๊าด เพิ่นน่ะ หลายเติบ ส่วนมุมนี้ก็เป็นทุ่งนากว้างๆ ครับพี่น้อง เป็นตาสะออนอีหลีพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮา เบิ่งแล้วมีความรู้สึกจั่งใดน้อครับพี่น้อง ลองคอมเมนต์ความรู้สึกเบิ่งแหน่เด้อครับ ผู้อยู่ทางไกล เบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านเฮาแหน่บ่น้อ อยู่ดีมีแฮง ค่อยมายามบ้านเฮาคือเก่าเด้อ เอ้า จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ